โลกมายาโลกาภิวัตน์ผู้คนเหลี่ยมจัดวอกได้ทุกเวลา หน้าตาซื่อซื่อเซ่อเซ่อระวังอย่าเผลอเจิงจันมายา คำอุปาใส่น้ำใจเชือดคอไอ้พวกสอพอทำดีเอาหน้าเจ็บใจแต่นามาเจอคนหลอกลวง
เอ๊ะฉันลาตามบ้านเฮาฝีมือจับจับดีๆจะมีพ่องกว่า
ลูกหลานข้ามีเปลอลุง
มันเขาจ้างยังพ่อง
จ้างเหล็กจ้างไม้จ้างปูน
โอ้โธ่เออเนี่ยใครได้จ้างไหมนะมันเนี่ย
ลุงจะแปลงเฮือนกะ แปลงตุกกะ แปลงปราสาทใส่ผีกะ
โอ้มันจะตายได้หรอ
ลุงแปลงยัง
แป่งหาวตากขี้นื้อเมียอย่า
โอ้ ปู่นี่โอ้ยังวอกแต่ว่าเผาไปสองศพแล้วเนอะอู้แบบนี้นะ
อุ้ยนะ
ไปอู้ไก่ๆก็
โลกมายานักหนาผู้คนอยากรวยนี้จนอนละวนลำพอง สังคมแข่งแย่งชิงดีเปิ้งน้องก็ลบหนีเปิ้งปีก็เจ็บต้องยามทุกยามสุขบ่มีไผสนมามองร่ำรวยเงินทองมีกะน้องกะปีอุจาพาทีวอกว
เป็นยายลุงมอยยังมาไปเอียหาลูกหาหลานบ้านใต้พ่อมายาย
โอ้ยยังหาไผ
ก็ไอ้ปูดบ้านใต้ฮันรอ
<laughs> ตุกของงอคอดนี่นะเราเดือค่าบันนับเช่นไปลูกเป็นหลานเลย
อย่าปล่อยว่าเนอะบัดเดี๋ยวมันขายนาพ่ออุ้ยมันได้700,000ก่อนนะ
ฮะมันขายเมื่อใด
หลายวันแล้วมันก็สั่งข้ามาว่าบอกคือลุงมอยไม่เอาเฮาเนอะสองมาสองอย่างนะ
ฮะข่าวดีว่าเขาให้
อย่างที่หนึ่งข่าวดีอย่างที่สองข่าวให้
โอ้ปวดหลานของลุงลุงก็ถึงหาทุกนาทีเลยข่าวดีอันหยัง
ข่าวดีนี่ว่าถ้ามาจะให้เงิน200,000
ปวดหลานรักถ้าข่าวหายเหรอ
มันว่าเล่น
โอ้ หญ้านี่วอกวอกจริงๆ
มันก็คนกำนั่นแหละ
ชีวิตคนสับสนเปลี่ยนแปลงแข่งขันยื้อแย่งคอยยุแย่งปอกลอกเป็นคนหน้าตาก็ดีทำตัวเหมือนผีชอบจุชอบหลอกเปิ้นฮิบ่ฮิเปิ้นหาบ่หาถูกลงอาญาปากันติดคอกเลยอู้บ่ออกเจิงวอกหมดลาย
ลูกหลานตานเต่าตั้งหลาย คนดีก็มากหลาย คนให้ก็มากนัก จะไปจงไปจักกันเข้าคอก จะไปวอกและลุงลัง ยังมางานศพวันนี้ ไปเฮอเจ้าภาพหันนา ไปทากินเข้าไปเฝ้าเปิดเล่นไพ่และไฮโล ไปโฉเสื้อผ้า ไปทากินลาบไก่แจง ไปแกงเปลี่ยนเกิบแต่งไปเสิร์ฟอาหาร ไปบะปอไปผ่านเจ้าภาพของที่นี่มันบัดดีนะลูกเนอหลานเนอหันหันเปิ้นเสิร์ฟอันข้าวต้มเนี่ยหมูเฮาหมูเฮายอกหมูเฮายอก
แม่นอ โหโหโหแต่งอู้เป็นศีลเป็นธรรมเรื่องมอบการนับถือโห เอาอันยังน่ะ
อัน ข้าวต้มลวกปาก
โอ้ ปูวอกปูเท่าตายเหี่ยปูวอก